สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Driving Drift ที่นี่เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดวันนี้เรามาอยู่กับ Toyota Hardtop Jeep รุ่นปี 2026 ที่หลายคนรอคอยกันมานานเพราะเป็นการกลับมาอีกครั้งของรถสายลุยที่มีทั้งความแกร่ง ความทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่รวมไว้ในคันเดียวสำหรับใครที่ชอบความอิสระและการผจญภัย รุ่นนี้ถือว่าออกแบบมาตอบโจทย์แบบเต็มๆโตโยต้าได้ปรับโฉมภายนอกให้ดูแข็งแรงและมีเส้นสายที่ชัดเจนมากขึ้น ด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่พร้อมไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างคมชัด มีไฟ Daytime Running Light รูปตัว C ที่ช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวไฟท้ายเลดดีไซน์ล้ำที่เน้นความบึกบึนเมื่อมองจากด้านหลัง ด้านข้างออกแบบเส้นตัวถังที่ชัดและมีซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วซึ่งเป็นมาตรฐานล้อและยางออกแบบมาเพื่อรองรับการขับขี่ทั้งออนโรดและออฟโรด ห้องโดยสารของ Toyota Hardtop Jeep ปี 2026 ปรับปรุงเรื่องวัสดุและความหรูหรา เบาะนั่งหุ้มหนังแท้เดินตะเข็บ 2 ชั้นเพิ่มความสปอร์ต แผงคอนโซลหน้าใช้วัสดุแบบ soft touch และแทรกด้วยลายคาร์บอนไฟเบอร์ หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบสั่งงานด้วยเสียงระบบเครื่องเสียงพรีเมียม JBL ลำโพง 10 ตำแหน่งให้คุณเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง ในส่วนของมาตรวัดมีหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน รวมถึงระบบตรวจสอบแรงดันลมยางอัตราสิ้นเปลือง และโหมดการขับขี่แบบต่างๆ เครื่องยนต์ของรุ่นนี้ใช้บล็อกใหม่เบนซินเทอร์โบ 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 310 แรงม้า แรงบิดมหาศาล 500 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4WD พร้อมโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ทั้ง Normal Eco Sport และ Off-Road ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่ ด้านหลังแบบ Four Link Coil Spring เพิ่มความนุ่มนวลขณะขับขี่บนถนนและความแข็งแกร่งเมื่อบุกเส้นทางทุรกันดาร นอกจากสมรรถนะแล้วยังมีเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมาพร้อมระบบเตือนก่อนการชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบอ่านป้ายจราจร และกล้องรอบคันแบบ 360 องศาช่วยให้ขับขี่ในเมืองได้มั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนมุมอับสายตาและเตือนรถขณะถอยออกจากช่องจอด หากพูดถึงพื้นที่ใช้สอยรุ่นนี้ให้ความสะดวกเต็มที่ด้านหลังมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ พับเบาะได้เพิ่มความจุรองรับการบรรทุกของได้เต็มพิกัด ในรุ่นสูงสุดจะมีระบบฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เตะเปิด ปลั๊กไฟ AC 220V สำหรับใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าในพื้นที่ออฟโรด อีกทั้งยังมีช่องจ่ายไฟ USB-C USB-A และช่องเก็บของมากมาย รอบคันการตกแต่งภายในมีไฟ Ambient Light ปรับสีได้สร้างบรรยากาศหรูหราขณะเดินทาง Toyota Hardtop Jeep รุ่นปี 2026 ยังมีความโดดเด่นเรื่องระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่ ช่วยให้ควบคุมพวงมาลัยแม่นยำขึ้นบนทางคดเคี้ยว ระบบเฟืองท้ายล็อกไฟฟ้า และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เพิ่มความมั่นใจเมื่อขับในเส้นทางออฟโรดที่ยากลำบาก สำหรับคนที่ชื่นชอบการลากจูงรถรุ่นนี้รองรับการลากจูงได้สูงสุด 3,500 กิโลกรัมพร้อมระบบ Trailer Sway Control ช่วยป้องกันการแกว่งของพ่วงสำหรับสมรรถนะอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ประมาณ 7.2 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากในกลุ่มรถสายลุย อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยราว 11 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งค่อนข้างสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวรถและกำลังที่ให้มา ถังน้ำมันจุ 80 ลิตรเดินทางไกลได้สบายๆ Toyota Hardtop Jeep ปี 2026 เปิดตัวทั้งหมด 3 รุ่นย่อยเริ่มจากรุ่นเริ่มต้นที่ให้ล้ออัลลอย 18 นิ้วระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบมาตรฐานระบบกันสะเทือนธรรมดารุ่นกลางเพิ่มอุปกรณ์พรีเมียมทั้งเครื่องเสียง JBL เบาะหนังแท้และไฟแอมเบียนส่วนรุ่นสูงสุดได้ล้ออัลลอย 19 นิ้วระบบกันสะเทือนปรับไฟฟ้าระบบกล้อง 360 องศาฝาท้ายไฟฟ้าและระบบความปลอดภัยครบครัน ด้านการเชื่อมต่อ Toyota Connect ช่วยให้คุณตรวจสอบสถานะรถนัดหมายเข้าศูนย์บริการและสตาร์ทรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ ระบบนำทางมีแผนที่อัปเดตอัตโนมัติ อีกจุดที่หลายคนให้ความสำคัญคือระบบปรับอากาศในรุ่นนี้เป็นแบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ทำให้เดินทางไกลสะดวกสบายมากขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง ปรับระดับไฟฟ้าและมีระบบอุ่นพวงมาลัย ส่วนที่ชาร์จไร้สายวางไว้ใกล้คอนโซลกลางใช้งานสะดวก หากมองโดยรวม Toyota Hardtop Jeep ปี 2026 ถือว่าเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดทั้งเรื่องดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีหากคุณกำลังมองหารถที่พร้อมบุกตะลุยทุกเส้นทางและยังมีความสะดวกสบายระดับรถหรู รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ครบถ้วนราคาจำหน่ายในต่างประเทศเริ่มต้นประมาณ 55,000 ดอลลาร์สหรัฐและอาจแตกต่างตามประเทศและออปชั่น หากคุณสนใจสามารถติดต่อโชว์รูมโตโยต้าใกล้บ้านเพื่อนัดทดลองขับได้เลย รุ่นนี้มาพร้อมการรับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง เพื่อความอุ่นใจทุกการเดินทางจุดเด่นที่อยากย้ำอีกครั้งคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่มีโหมดออฟโรดครบทุกสถานการณ์ ระบบเฟืองท้ายล็อกไฟฟ้าและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงเป็นพิเศษทำให้คุณมั่นใจได้เมื่อเจอเส้นทางโหดๆระบบความปลอดภัยจัดเต็มพร้อมกล้องรอบคัน และห้องโดยสารที่หรูหรามีเทคโนโลยีครบครัน ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ Toyota Hardtop Jeep 2026 กลายเป็นหนึ่งในรถที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้ หากใครอยากได้รถสายลุยที่ยังคงให้ความหรูหราและความสะดวกสบายไม่แพ้ SUV รุ่นใหญ่นี่คือทางเลือกที่คุ้มค่าวันนี้ช่อง Driving Drift ขอพาทุกคนมารู้จักเจาะลึกกันแบบเต็มๆ หากชอบรีวิวนี้และอยากติดตามรถรุ่นใหม่ๆ รวมถึงการทดสอบขับที่น่าตื่นเต้น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ